เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ 34 แบบฝึกหัดท้ายบทกัน ข้อนี้เขาบอกว่าจากรูป อ่ะ รูปอยู่นี่ ฟาบ อ่ะ รูปอยู่นี่ อันนี้ B อันนี้ A อันนี้ C นะครับ เดี๋ยวเอารูปเก็บก่อน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ให้ A และ B เป็นจุด 2 จุดที่อยู่ตรงข้ามกันของบึงแห่งหนึ่ง อ่ะ ตรงข้ามกันจริงๆ และ C เป็นจุดจุดหนึ่งบนพื้นราบเดียวกัน อ่ะ แสดงว่า A B C เนี่ยอยู่ในพื้นราบเดียวกันคือ อยู่ในแนวเดียวกันเลยนะ คือไม่มีใครสูงกว่าใคร ถ้า CA และ CB เท่ากับ 3.2 อ่ะ CA CB เท่ากับ 3.2 โอเค แสดงว่าอันนี้เท่า อันนี้เท่า แสดงมุมนี้ก็เท่า มุมนี้ก็ต้องเท่า นะครับ อ่ะ แล้ววัด ACB ได้ 75 จงหาความกว้างของบึงจาก A ถึง B หา AB นั่นแหละ ACB คือ 75 ไอ้นี่นะ 75 อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ที่เหลือก็คนละ 52.5 ก็แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจ สุดท้ายไม่ได้ใช้ พี่ก็จะบอกว่าคุณต้องการ AB ใช่ไหม มีด้าน 2 ด้านมีมุม 1 มุม โอ้โห มันพอแล้ว ใช้อะไร กฎคอสไง AB AB กำลัง2เท่ากับอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ 3.2 และ 2.4 CB คือ 2.4 ขอโทษครับ อันนี้เป็น 2.4 นะ ขอโทษครับ ขอโทษ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว อันนี้ไม่เท่า อันนี้ไม่เท่า ขอโทษครับ ขอโทษ อ่ะ อันนี้เป็น 2.4 นี่เป็น 3.2 เนอะ โทษที พี่อ่านไม่ละเอียดเอง ขอโทษครับ อันนี้เป็น 2.4 นี่เป็น 3.2 อ่ะ ก็จะเป็น 2.4 กำลัง2บวก 3.2 กำลัง2แล้วก็ลบด้านประกอบกัน 2.4 คูณกัน อ่ะ เดี๋ยว คูณกับ 3.2 cos 75 องศา อ่ะ คูณกันหมดเลยนะ โทษทีไม่มีที่ อ่ะ สุดท้ายก็ได้ AB กำลัง2เนี่ยเท่ากับ อ่ะ 5.76 บวก 1 0.24 อันนี้ควรจำนะ 24 กำลัง2ได้ 5.76 3.2 กำลัง2ได้ 10.24 นี่พี่จำได้ นี่พี่ไม่ได้กดนะ แล้วก็อันนี้ก็ ลบอะไรก็ว่าไป เนี่ย ลบ 2.4 คูณ 3.2 คูณ cos 75 เนี่ย สุดท้ายกดเครื่องเลขได้ AB ออกมาเนี่ย เท่ากับ root 12.0245 หรือว่ามีค่าอยู่ที่ 3.467 กิโลเมตรนั่นเอง เพราะว่าหน่วยข้อนี้เขาให้มาเป็นกิโลเมตรเนอะ ข้อนี้ก็ตอบเท่านี้ 3.467 นะครับ เห็นไหมก็ใช้กฎคอสทีเดียวออกเลย มันดูมีอะไรเนอะ แต่จริงๆมันไม่มีอะไร ก็เนี่ยเขาให้หาความกว้างของ AB ไง แล้วข้อนี้เขาให้หน่วยเป็นกิโลเมตรมาเนอะ ก็ตอบ 3.467 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผม ใช้กฎคอสทีเดียวจบเลยนะ รู้ด้าน2ด้านรู้มุม1มุม อ่ะ ใช้กฎคอสได้เลยนะครับผม โอเค เรียบร้อย แต่ว่ามุมที่รู้ก็ต้องเป็นมุมที่ตรงข้ามด้านที่ต้องรู้ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อ 34 ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่